ความจริง
หานรงค์ หมายใจจะให้หม่อมฉันร่วมมือกับหานรงค์
เลวจริง
แต่หม่อมฉันไม่ยอม หากแม้ว่าวันนั้น หม่อมฉัน ไม่ยอมทำตามหานรงค์ มันขู่จะฆ่าองค์ราชบุตร เพื่อรักษาชีวิตขององค์ราชบุตรสองไฟ หม่อมฉันจึงต้องจำใจ พาองค์ราชบุตร ออกมาจากเมืองหลวงตั้งแต่วันนั้น แต่นับว่าหม่อมฉันยังโชคดี มาเจอพี่ขุนโจรหน้าสิง ถึงจะรูปชั่วตัวดำ แต่เขาเป็นคนจิตใจดี เลี้ยงดูหม่อมฉัน และองค์ราชบุตรสองไฟ จนเติบโตมาถึงทุกวันนี้พี่คะ ตะวัน
ครับแม่
ฟังแม่นะลูก ความจริงแล้วตะวัน ไม่ใช่สายเลือดของแม่วันนา กับพ่อขุนโจรหน้าสิงห์นะลูก
แม่ ไม่พูดอะไรอ่ะ
ความจริงแล้ว ลูกคือองค์ราชบุตรสองไฟ สายเลือด ขององค์กษัตริย์เพชรรัตน์พัชรานะลูก
ราชบุตร
ใช่สิลูก
แม่
ไปกราบบาเสด็จพ่อเสด็จแม่นะลูกนะ
พูดจริงหรือเปล่า
พี่
ลูกพ่อ
กระหม่อม ถวายบังคมทั้งสองพระองค์ด้วยพระเจ้าค่ะ
แววตาใสซื่อบริสุทธิ์ แววตาของเจ้าบ่งบอกถึงความเมตตา
เด็จแม่
เจ้าคือลูกพ่อ
หม่อมฉันต้องขออภัย ที่พาองค์ราชบุตรออกมาละหกละเหินกับหม่อมฉัน วันนี้ หม่อมฉันพาองค์ราชบุตร มาสู่อ้อมกอดของพระองค์ท่านทั้งสองแล้วนะพี่คะ
วันนา ฉันเข้าใจเธอผิดมาโดยตลอด ถ้าวันนี้ฉันฆ่าเธอ มันคงเป็นตราบาปติดใจของฉัน ไปตลอดชีวิต ฉันต้องขอโทษเธอด้วยนะ
ไม่จริง
ไม่เลยพี่คะ
ต่อไปนี้อยู่กับพ่อนะลูก
ไม่จริง
เจ้าไม่ต้องไปไหนแล้วลูก
ไม่จริง เสด็จพ่อเสด็จแม่
ขวัญฟ้า
กระหม่อมฉันขวัญฟ้า เป็นสายเลือดของเสด็จพ่อเสด็จแม่เลยพะยะค่ะ กระหม่อมฉันเป็นลูกของเสด็จพ่อเสด็จแม่เลยพะยะค่ะ อีแก่มันโกหก อีแก่นี่มันหลอกลวง
ขวัญฟ้า
มันต้องการที่จะเอาชนะกระหม่อมฉัน มันเลยแต่งเรื่อง โกหกเสด็จพ่อเสด็จแม่เลยพะยะค่ะ
ไม่เป็นไรนะลูกนะ
กระหม่อมฉันเป็นลูกของเสด็จพ่อเสด็จแม่คนเดียว ไม่จริง
ขวัญฟ้า
อีแก่มันโกหกอย่าไปเชื่อมันพะยะค่ะ
มึงหนีความจริงไปไม่ได้
เวรกรรม ไม่ต้องรอชาติหน้า ชาตินี้ มันก็ตามมาสนองพวกมึงแล้ว พ่อมึงก่อเวรสร้างกรรมเอาไว้ กองกรรมที่พ่อมึงได้ก่อ วันนี้เนี่ยมันตามมาสนองคนอย่างมึงแล้ว
ไม่จริง
น้ำหน้าอย่างมึงเลย
ไม่จริง
มันเป็นไม่ได้หรอกองค์ราชบุตรสองไฟ อย่างมึงเขาเรียกว่าไอ้ลูกสับเปลี่ยนไอ้ราชบุตรจอมปลอม
แม่ พอแล้วแม่
หยุดได้แก
มึงฆ่าพ่อมึงเอง
กูบอกให้หยุด
ภาวนา
มึงอ่ะ
กูบอกให้หยุด
ไอ้ลูกทรพี
หยุดได้แก
ไอ้หาดลงมันพ่อมึง
ไม่จริง
แม่
มันเป็นพ่อมึง
หาจะลงมันไม่ใช่พ่อกู
พอแล้ว
พวกมึง
ไม่เป็นไรลูก
พวกมึงมันเป็นคนชั่วคนเลว
ภาวนา
พ่อมึงพากลูกพากพ่อพากแม่เขา วันนี้
หาจะลงไม่ใช่พ่อกู
นรกจะมาพาคนอย่างมึงไปด้วย
กูฆ่ามันเอง ไอ้หาจะลงมาชอบพ่อตาย
มันเป็นพ่อ
กูฆ่ามันด้วยมือของกูเอง
พี่
พอแล้ว
กูฆ่ามันเอง
มึงฆ่าพ่อมึงเอง
มันไม่ใช่พ่อกู
ใช่
ไม่จริง
ไอ้หานนรกมันพ่อมึง
แกบอกให้หยุด
มัน มันเป็นพ่อมึง
พอได้แล้วบอกให้หยุดพ่อไง
มึงไม่ทรพี อีลูกทรพี
ขอร้อง
มึงฆ่าพ่อมึงเอง
หานรงค์ไม่ใช่พ่อกู
ใช่มันเป็นพ่อมึง
ไม่จิตใจชั่วร้ายแบบนี้เจ้าพี่
ถึงจะไม่ใช่ลูกพ่อ
มันไม่ใช่พ่อกู
จะอยู่กับพ่อได้แล้วลูกแม่พอแล้ว
ไอ้หานนรกมันพ่อมึงมึงต้องตายตกไปตามกัน
แกบอกให้หยุด หยุดได้แล้วไอ้แกไม่จริง
ไอ้หานนรกมันพ่อมึง
ไม่ใช่พ่อกู
มึงมันไอ้ลูกทรพี
ไม่จริง
ไอ้ลูกทรพี
ไม่จริง
ฆ่าพ่อมึงเอง
ไม่จริงไม่จริง
ใจเย็นลูก ไฟฟ้าใจเย็น
ไม่จริง
วันนี้ อย่านะลูก
ราชบุตร
พ่อจะพี่ฟ้า
แม่พอแล้ว ตอนขอนะ
ไม่ต้องสงสารมันเลยค่ะ ฟ้าจะทำอะไรลูก
แม่พอแล้ว
ความจริงกระจ่าง สว่างแก่ใจ เราเลวกว่าใคร เกินคาด
อีลูกทรพี
แม่
สุดเวทนา
ขอนะ
น่า อนาถ สิ่งที่ เราพลาดเพลียงพล้ำ เราพลาดกล้าฆ่าพ่อ
มึงฆ่าพ่อมึงเอง
แม่
ไอ้ทรพี
ซึ่งเป็นผู้ก่อ
แม่ขอ
ให้เกิด
อีลูกสับเปลี่ยน
จะวางดาบลงลูก
สติสะบัน พันระเบิดในจิต
ทำไมโหดเหี้ยมแบบนี้ล่ะ อย่าคิดอย่างนั้นนะลูก
อารมณ์เตลิด พลับ
อีลูกทรพี
จะวางดาบนะ
จะขอ
หยุดนะลูก
อุทิศ ชีวิตแท้ๆ
คุณฟ้ามึงฆ่าพ่อมึงเอง
แม่พอแล้ว
ไอ้ทรพี
จะกลับมาอยู่กับพ่อ
อย่านะลูก
กลับมาอยู่กับพ่อลูก
มึงต้องตายตกไปตามกัน คุณฟ้า
ชดใช้ ให้แก่ กรงกรรม
แม่บอกให้หยุด
เรา
คือพี่ต้องชอนใช้นะไหมคะ
อีลูกทรพี
อย่านะ
มึงฆ่าพ่อมึงเองไม่ทำแบบนี้
อีหานรกมันพ่อมึง
แม่พอแล้ว
อย่านะลูก
อย่านะลูก
พ่อนรงค์
ขวัญฟ้า
พ่อ ขวัญฟ้าขอโทษพ่อนรงค์
อย่าขวัญฟ้าอย่าลูก
ตัดสินใจจบชีวิตตัวเอง หมดเวลาทำการแสดงครับพี่น้อง